แต้มที่ 3 ครับพี่น้อง นี่เนาะ แต้มนี้ บ่สายตึงเลย โอ้ ยกมึงดู โอ้ หล่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดครับ มาแล้วครับ น้อง ปลาค่อใหญ่ โอ้ย สุดยอดเลย เรียบร้อย โอ้ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ครับพี่น้อง เอา ยกมึงดู นั่นน่ะ สายน่ะ
โอ้
โอ้ มันหล่อน กินจนหล่อนแล้ว สงสัยตัวนั้นแน่นอนเลยนี่
บ่
เซ่เซ่
เบิดแล้ว หล่อนแล้ว
เบ็ดยังอยู่ นึกว่าเอาเบ็ดไปนำแล้ว
โอ้ ใส่ที่นี่บ่ ใส่ที่นี่บ่
เออ เสียบแน่นๆ
โอ้
เอาปลาดึงบ่ไปเด้
บ่
แต้มที่ 2 เออ มาแล้วหวาน
โอ้ มันคือเงาแท้
โอ้ ไงเลย ไป เอาไปปลดใส่ถัง <laughs> อีหยัง ไซส์สวยครับ ไซส์สวย <laughs> ปลาหุ่นดี <laughs> ปลาหุ่นดีเด้